ซื้อทุเรียนพันธุ์ดีแถวนี้เรามาซื้อทุเรียนวันนี้ อืม อ่า มาทำมาช่วยก็ทำถนนด้วย
เผื่อมาซื้อสวนแถวนี้ไงเขาขายถูก
เอ อวันนี้ตะลอนเที่ยวไล่แผนการตอนนี้เริ่มวางเวงขึ้นมาแล้ว
ๆก็เหมือนก็เหมือนวันก่อนไงที่ไป
ตอนแรก
ไปเกาะนางคำมันก็ทะลุมากันได้เห็นไหม
เออนะ เออแล้วก็ไถไปได้เออกลัวอะไรมันไม่ลง
เออกลัวอะไรอ่ะ เกาะนางคำยังทะลุได้เลย
ไอ้นั่นยังมีมีเลงไปได้เลยรถอยู่ในเลงไปได้เลย
เออไอ้นั้นแบบเลนเดียวด้วย
เอ อ เออไม่เลนเดียวห้ามสวนทาง
ใช่ไหมทะลุมาได้นี่ตั้งสองเลน
อืมถ้าสวนทางนี่ยัง
เออ
ลาดยางหลา
มีบิ๊กไบค์แม่บิ๊กไบค์เข้ามาแล้วมันมีแก๊งบิ๊กไบค์ไหมเออแม่บิ๊กไบค์
ลาดยางแล้วเออเห็นไหมบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์เห็นไหม
เออ
อืมมาดูคลองน้ำตกโดมันมีคลองแล้วมีน้ำตกอ่ะมีลำธารลำธารเราถึงลำธารแล้วเอาไว้ล่องแก่งล่องแก่งนะล่องแก่งเลยเอา
เห็นไหมนี่น้ำตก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 เออ เอ
เอ
อ
โอ้ยพี่การที่สวนแก้วมังกรสวยอยู่
อ เออสวนแก้วมันก็เอาลงไปขอเขาถ่ายรูป
เออ
ไม่เอา
เอาบ้านบางพา
อ้าวถึงว่าบางพาแล้วเอาดูมีอะไรเอา
เออมีอะไรมีอะไร
เออโตนเรืออ่ะเราถึงโตนเรือเอาโตน
โอ้เช้า
เออตัวเรือตัวเรือ
เรือ เอาโตนเรือเอานี่คือโตนเรือ
ตัวเรือ
อืมเอาล่องแก่งหรือยังล่องแก่งหรือยัง